สบายจ้าน้อง
สบายดีพี่น้องอีกรอบอากมาไปหาเห็ดเมื่อยพี่น้องเอ้ยไปหาเห็ดก็บ่ได้ซ้ำบ่อุ้มเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้มาสองถุงถุงละห้าพันถุงหนึ่งเก้าบาทพี่น้อง
มาไปแลนรถแล้วเขาไปป่าบไดเฮ็ด
แม่นมาในแลนรถแล้วก็เขาเลาะเขาไปหาเห็ดก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกค่ะ คนอื่นไปเลาะหาเขาได้หลายหลาย เขาหูบ่อนไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปหันพุ่น แม่มันแม่ไปหันพุ่นหัดมาหันที
อืม
มันเล่นหลัด
สนางสิปอกหน่อไม้เอาไว้ต้มจ้ำกับแจ่ว
กับแจ่วเหรอ
จ้ำแจ่วส้ม แจ่วกะปิกิน
มาใจนี่เด้อ
เลย เอาซ้ำนี่แหละเบิ้ง
ลุงใหม่มันมันบ่ได้คือลุงใหม่มันคันได้ลุงใหม่นี่ลูก
คันคัน
ลุงใหม่ไหลได้บ่แม่นลุงใหม่อะไรได้เนี่ยนะอย่าไปจับเสียๆนะ
หน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าไปจับเด้อลูกเด้อคันคายเด้อ
กาบมันเป็นคนเห็นบ่
อืม
มันบ่คือลุงใหม่บงลุงใหม่อะไรนะ
อย่าจับอันนั้นก็พอแล้ว
เขาก็เอาดอกไม้คนมาขายเลยเอาดอกไม้แต่บ่มีของ
อ้าวหน่อไม้นี่แหละแซ่บลูก
อะไร
อะไรอ่ะ <laughs> เหนื่อยบ่ไปหาเห็ด
ก็เหงื่อและหมดเป็นไฟตังโคหมดดำตี
หมดดำบ่
เออ มันมามันมา
หมดดำครบ หมดงามหมดดำพอแล้ว
จะเป็น
อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อ
ไม่ไปกินน้ำกันเลย
เลยเลย เอาเอาคือฝนสิตกนั่นแหละฝนสิตกห้ามเฮ็ดปวกแล้ว
คันมันตกมันเฮ็ดบอกก็ขึ้นมา
มันก็เน่าแล้วคันเก็บบ่ทันมันเห็ดปวก ก็เน่าทิ้ม เห็ดขมก็บ่มีบ่เฮ้ย
เขาบอกกินเลย
จะหรอกค่ะ
เขาบอกกินแม่เอ้ย
อืม
ไปกินน้ำเย็นดีกว่า
เออแล้วเห็ดขมอยู่ไหนบ่ได้เอา
เดี๋ยวมากินนะลูกเด้อ
ต้มไว้ต้ม ต้มหมดเปลือกนั่นแหละ เออ เออ วัยรุ่น
ทำไมคือเก่า
เอาไม่โง่เด้อเอาเอาน้ำก้อนกับน้ำเด้อแม่เออ
บ่
เออ
ไม่ใช้น้ำก้อนค่ะ
นี่น้ำก้อน กับน้ำ
อืม
น้ำน้ำบ่ได้แซ่บ่ลูก
ฮะ
แนะนำมาสั่นในบริษัท
ไม่ได้เจ็บจ้ะ
ไปกินแล้ว
ยัง ถ้าจิตใจน้ำก้อนอยู่ห้อง ห้องอยากกินน้ำเย็น
นี่คือไป
แก่ละลายเลย
อ่อนอันนี้เนาะ เขาไปหาแต่เช้าไอ้เนาะน้ำใหม่เนาะ
เอ๊ะ
น้ำใหม่บริแฮมคืน
มันจะมา
น้ำใหม่ใหม่ๆแล้วเด่นนี่พี่น้องเลย
หมายแต่มือ
เอาบ่ได้เนาะ
โอเค พยายามจีใจอีก ถ้าได้หัวใจมานี่มันไปจ่อยเลยอยู่ข้าง จองอันเลยมันมี
บ่ฮู้แล้วเฮ้ย
ทำไม หรือว่าเลยไม่กินเม็ด
เอาใหม่ไม่ใช่เอาใหม่ก็ว่ากับโรงเรียนเลย
อืมเรากินแต่มือ ว่ามันเรากินหมูว่านหรือว่าแม่
ขึ้นมานั่งแล้วเนี่ย <laughs> น้องมิว
ใส่บ่
เย็นนั่นแหละ
บ่เหมือนกันนอกกล้องเลยพี่น้องนั่งตั้งข้าง <laughs> ขึ้นมาเมื่อยๆ
มาแล้วก็กินน้ำเลย
อืมกินน้ำ
แล้วเมื่อย มาแต่แหล่รถตอนดาบเฮานี่ นอน มีให้นอนเนาะไม่เนาะ ตอนที่มา
แกอย่ามาใกล้เด้อมันคันคายเด้อ นี่แหละแม่เมาฮะ
อืม เฮาบ่ได้บายเฮาเฮาเฮาใกล้แต่อันนี้ เฮาเฮาบายแต่อันนี้
ยังไฟต้ม
โอเค
ต้ม น้ำเจล ตำ
ตำปลาแดก
ตำปนใส่กับกระปุ่นกระแซ่บ น้ำไม้
แม่ แม่ตำให้เฮาบ่ใจบ่จะแจกแต่น้ำปลาดูตำให้เฮานะ
อืม
ต้องแจกกระปุ้นบ่ใจบ่ใจอัน บ่ใจอันนี้
บ่ใส่อันนี้บ่ใส่ยัง
หน่อไม้
บ่ใส่น้ำไม้ อืมกินแต่กระปุ่นตำใส่น้ำปลา
มัน อืม จะอยู่จะอยู่หันมีเฮาก็กินจะจะอยู่บ่ตำ หันน้ำปลามีเฮาก็ตำให้
มีแล้วน้ำปลา
อะไรกะจะอยู่เด็
จะอิวบ่มีจะอิวหมดอ่ะ
แล้ว
ยังบ่ทันได้ไปซื้อจะอิว
เจ้าก็ไปจื้อตอนนี้เลย
กระปุ่นแม่ยังบ่ทันไปซื้อ
คือขี่รถจักร
รถจักร
เออ จักรในเฮือนเขาก็มี
<laughs> น้องมิว แก้ว เงียบ แม่น้อยก็แกงหน่อไม้แม่น้อยก็
ให้เราแกง ให้เราแกงจะมาก็ไปกินน้ำเหล้าหน่อยเนาะ
เราแล้วเด้ไปนัดเราเอาลงละแม่เพิ่นได้นัดเราลงคลิปนะ
กินเบิดแหละ
จักแหละ
เจ๊ก็โทรหาเราที่
<laughs> จะอยากบ่
เออ คือว่าเรากินก็ได้
กินบ่เลยแม่สิแกงให้กิน
เออใส่ใจ แล้วก็พระพุทธเจ้าเดินเข้ามากินแก่พระเจ้า
อืม แกงหน่อไม้หุงข้าวเจ้า
อืม
มื้อหน้าไปหาอยู่หลุมนี่เนาะ ไปอีกบ่
โดย
<laughs> น้องมิวเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้หุงข้าวเจ้าเพิ่นว่า
คือว่ากินอะไรอยู่
<laughs> กินได้อยู่ก็อีแม่เฮ็ดบ่เผ็ดให้ซุมเจ้ากินนำได้
ต้องป้าหน่อยมากินน้ำหันได้ไหม
อืมมื้อนะคะ กับแกงบ่เผ็ด
แต่นี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่มื้อน่ะ
แจ่มหันได้ เออ เจ็บตรงตรงตาตรงตานะ
จนตายจ้ะ
ตรง ตาแดงเลย
จนตาแดง
เออ
มันเผ็ดอะไร
เออ แจโนจิตนำ
อืมกินกับฮอทดอกชีสอีก
กินฮอทดอกชีสมันกับบ่เผ็ดจ้ะ
เนาะ
เพราะว่ามันมีชีสข้างใน
อืม เย็นเด้ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
กระปุกนะ กับซ้ำ
น้ำ กินน้ำไปแล้ว
อืมแล้วมันเนี่ยพระเจ้าค่ะ
มาตีนกกระปือแต่ตีมันก็แห้ง เอาไปเอาไว้แบบนี้
ทำไม อืมเลย
เหมือนเละมาไปไหนรถกระบักมือมือนี่
น้อง
เออ
เจ้าค่ะได้
เออ
ได้พี่น้องสอบได้กะ สองถุง นี่ค่ะก็ไปดังไฟต้มเนาะ
จงคง จงจงทงหัดมุดไหล
อืม ดังไฟต้ม ลาไปลาลุงไว้หรอก
คลิปนี้ก็ที่ลาไปก่อนเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องใจน้องให้ใจไหนด้วยจ้าให้ข่าวหัวใจหน้าด้วยจ้าน้องใหม่น้องมิวอยากกินข้าวแซ่บๆด้วยจ้าน้องบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องบ๊ายบาย